ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระกิ่งชินบัญชร หลวงปู่ทิม ก้นเงิน วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2517 ประกอบพิธีเททองหล่อที่ลานวัดละหารไร่ ตรงกับบริเวณที่ตั้งของศาลาภาวนาภิรัตในปัจจุบัน เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 หลวงปู่ทิมเป็นผู้จุดเทียนชัยด้วยตัวหลวงปู่เอง วัตถุประสงค์การสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่ร่วมบริจาคเงินสำหรับซ่อมสร้างถาวรวัตถุในวัดละหารไร่ซึ่งกำลังทรุดโทรม การสร้างพระกิ่งชินบัญชรในครั้งนั้น อาจารย์ชินพร ศิษย์ของหลวงปู่ทิมได้รวบรวมแผ่นยันต์แผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลต่างๆ เช่น ยอดนพศูนย์ สายล่อฟ้า หลังโบสถ์ หลังคาวิหาร หลังคาเจดีย์ เครื่องใช้ทองโบราณ นาคโบราณ เงินโบราณ สำริดโบราณ มีชนวนมวลสารสำคัญ เช่น จ่าวน้ำเงิน จ่าวน้ำทอง เหล็กละลาย เหล็กไหล ชนวนโลหะทุกรุ่นของวัดสุทัศน์ และโลหะธาตุที่เป็นมงคลต่างๆ อีกมากมายหลายชนิด ได้นำมาเททองหล่อหลอมสร้างพระกิ่งชินบัญชร พร้อมกับพระชัยวัฒน์สร้างตามตำราเดิมของสมเด็จพระนพรัตน์วัดป่าแก้ว พระพุทธลักษณะของพระกิ่งชินบัญชรนั้น ถอดแบบมาจากพระกิ่งใหญ่ของจีน ซึ่งมีอายุราว 800-1,000 ปี ลักษณะเป็นพระไพสัชยคุรุไวฑูรย์ประภาพุทธเจ้า ประทับนั่งบนโพบัลลังก์บัวสองชั้น ด้านหลังไม่มีบัว ขัดสมาธิเพชร พระเกศาเป็นเม็ดกลมๆ ใต้ฐานปิดด้วยแผ่นทองคำ เงิน หรือทองแดง พระทุกองค์จะมีหมายเลขกำกับ และต่อโค้ดไว้ที่ด้านหลังองค์พระเหมือนกันทุกองค์ พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่ทิม อิสริโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่บ้านหัวทุ่งตะบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่า ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2499 มีพระครูขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ณ พัทธสีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายาว่า อิสริโก เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเท่า ศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและบรรพชิต ได้ออกธุดงค์ไปหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่ทิมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2518 รวมสิริอายุได้ 96 ปี นับพรรษาได้ 69 พรรษา เหรียญหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง รุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2508 โดยคณะศิษย์ได้ขออนุญาตจัดสร้างเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่พระครูภาวนาภิรัตน์ ถือได้ว่าเหรียญฉลองสมณศักดิ์เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ลักษณะด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงปู่ทิมครึ่งองค์ มียันต์มะอะอุ มีข้อความว่าพระครูภาวนาภิรัตน์ทิม ด้านหลังเป็นยันต์ห้าและมีข้อความที่ระลึกฉลองสมณศักดิ์ เหรียญรุ่นแรกเมื่อแจกจ่ายจนหมดแล้ว ยังมีบรรดาศิษย์และผู้ศรัทธาต้องการอีกจำนวนมาก คณะศิษย์จึงจัดสร้างเหรียญรูปทรงเดิมขึ้นอีกครั้ง แต่ได้ให้ช่างแกะแม่พิมพ์ขึ้นใหม่ เนื่องจากแม่พิมพ์เดิมชำรุดไปแล้ว แม่พิมพ์ที่แกะขึ้นใหม่นั้นเรียกว่าบล็อกเสริมรุ่นแรก เป็นเหรียญอาปาก้ากระไหลเงิน ได้รับความนิยมเช่นกัน แต่ราคาเช่าหาบูชา ย่อมถูกกว่ารุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทิมได้รับการกล่าวขวัญว่ามีพุทธคุณเยี่ยมทางประสบการณ์ ความสำเร็จก้าวหน้า โดยเฉพาะผู้รับราชการมียศศักดิ์จะนิยมกันมาก พระครูภาวนาภิรัตน์หรือรู้จักกันในนามว่าหลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่บ้านหัวทุ่งตะบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่า ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2449 มีพระครูขาว วัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ณ พัทธสีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายาทางธรรมว่าอิสริโก เมื่อบวชแล้วได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเท่า ศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและพระสงฆ์ได้ออกธุดงค์ไปหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่ทิมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2518 สิริอายุรวม 96 ปี 69 พรรษา และวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนั้น ได้รับความนิยมอย่างมากตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สนนราคาตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงหลักล้านบาทเลยก็มี
พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโก อดีตเจ้าวาดวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ยอดพระเกจิที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออก หลวงปู่ทิมเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2522 อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2449 มีพระครูขาววัดทับมา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ณ พัทธสีมาวัดละหารไร่ ได้รับฉายา อิสริโก หลวงปู่ทิมเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึดมั่นในพระธรรมและพระวินัย มักน้อย สันโดษ ฉันภัตตาหารเพียงมื้อเดียว เวลาประมาณ 7 นาฬิกา และฉันน้ำชาประมาณ 16 นาฬิกา อาหารประเภทเนื้อสัตว์ หรืออาหารคาวทุกชนิด ท่านจะไม่ยอมฉัน แม้แต่น้ำปลา อาหารที่ฉันส่วนใหญ่จะเป็นผัก ถั่ว หรือน้ำพริกกับเกลือป่น ปฏิบัติอย่างนี้มาเป็นเวลาถึง 50 ปี ร่างกายและผิวพรรณของท่านก็ปกติอยู่ตามเดิม พละกำลังของท่านก็ยังดีและสมบูรณ์เช่นเดิม ร่างกายอ้วนท้วมพอสมควร ทั้งนี้คงเป็นเพราะบุญบารมี จึงทำให้ท่านเป็นพระที่เคร่งครัด และบริสุทธิ์ในพระธรรมวินัย ดำรงชีวิตอยู่ถึง 96 ปี 72 พรรษา หลวงปู่ทิมมรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อเวลา 23 นาฬิกา ของวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2518 ณ หน้าหอสวดมนต์ วัดละหารไร่ หลังจากที่ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา เป็นเวลา 23 วัน วัตถุมงคลของท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นและหลายพิมพ์ ทั้งพระเหรียญ พระเนื้อผง พระกิ่ง พระสังกจาย พระปิดตา และอีกหลายอย่างต่างๆมากมาย แต่หนึ่งในพระที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และพุทธคุณสุดยอดทางด้านเมตตามหานิยม ต้องยกให้ พระขุนแผนพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แม้หลายคนจะถือว่า พระขุนแผนหลวงปู่ทิมเป็นพระใหม่ แต่มีเอกลักษณ์ในการสร้างทั้งพิมพ์พระและส่วนผสมในเนื้อพระที่นอกจากประกอบไปด้วยผงพุทธคุณต่างๆ แล้วยังมีผงพายกุมารเป็นมวลสารหลักอีก พระผงพายกุมารจึงเป็นพระชุดหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ทิมให้โด่งดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ เมื่อกลางปีพ.ศ. 2515 คณะกรรมการวัดละหารไร่ประชุมกันเรื่องการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคล เพื่อเป็นการสัมมนาคุณแก่สาธุชนทั่วไป ผู้มีจิตใจศรัทธาบริจาคเงินร่วมทำบุญกับวัดละหารไร่ต่อไปในวันข้างหน้า โดยเฉพาะงานผูกพัทธสีมา พระอุโบสถวัดละหารไร่ ในการนี้หลวงปู่ทิมได้บอกว่า หากได้ผงพายกุมารมหาพูดผสมใส่ลงไปด้วย พระเครื่องที่สร้างขึ้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก เพราะมีอานุภาพแห่งพายกุมารมหาพูดแฝงอยู่ คอยช่วยเหลือเอื้ออำนวยพร เมื่อหลวงปู่ทิมมีความต้องการจะทำผงพายกุมารมหาพูด เพื่อนำมาเป็นมวลสารที่สำคัญยิ่ง ในการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้ ในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมทั้งหมด ไม่มีใครกล้าเสนอตัวอาสากระทำการ เพราะต่างคนก็ต่างกลัวอาถรรพ์ของผีตายทั้งกลม ซึ่งโบราณกล่าวไว้ว่ามีความดุร้ายและหวงแหนลูกมาก อันตรายถึงขั้นตามเอาชีวิตกันเลยทีเดียว มีเพียงแต่หมอกุหลาบเจริญจ้อยผู้เดียว ที่มีวิชาอาคมและมีญาณสมาธิแกร่งพอสมควร จึงขอเสนอตัวรับอาสากับหลวงปู่ทิม จะไปนำกระโหลกพายกุมารวัตถุอาถรรพ์จากหญิงตายทั้งกลม มาเพื่อให้ท่านปลุกเสกเป็นผงพายกุมารมหาพูด ซึ่งหมอกุหลาบต้องพบเจอกับความพิศวงและความอาถรรพ์ของนายป่าช้าและผีตายทั้งกลม แต่ด้วยสาเหตุและวัตถุประสงค์เพื่อการสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาและบารมีของหลวงปู่ทิม อีกทั้งคาถาอาคมที่หลวงปู่ทิมประสิทธิ์ให้นั้น ทำให้นายป่าช้าและผีตายทั้งกลมได้ยินยอมและเต็มใจ เกิดความปิติในบุญกุศลที่ตนเองจะได้รับ จึงทำให้หมอกุหลาบกระทำการนี้ได้สำเร็จเรียบร้อย หมอกุหลาบกล่าวไว้ว่า การสร้างผงพายกุมารมหาพูดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เมื่อได้กระโหลกพายกุมารมาแล้ว หมอกุหลาบจึงใส่ไว้ในห่อผ้า เก็บไว้หลังพระประธานในโบสถ์หลังเก่า เป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือน จนกระโหลกพายกุมารแห้งสนิทหมดกลิ่นแล้ว จึงนำมาโขกและตำให้ละเอียด และผสมกับผงวิเศษสำคัญต่างๆ ที่หลวงปู่ทิมมอบให้มาจนครบทั้งหมด ผสมน้ำแช่เกสรบัวทั้งห้า ปั้นเป็นแท่งขนาดใหญ่แล้วตากแดดไว้จนแห้งสนิท เมื่อได้ฤกษ์งามยามดีตามที่หลวงปู่ทิมกำหนดไว้ จึงจะนำแท่งที่ปั้นนี้มาเขียนอักขระยันต์ต่างๆบนกระดานฉนวน กระทำในพระอุโบสถหลังเก่า ท่ามกลางการเจริญพุทธมนต์ของพระสงฆ์9รูป โดยหลวงปู่ทิมจะเขียนยันต์และอักขระต่างๆลงบนกระดานฉนวนแล้วลบผงก่อนปฐมฤกษ์ การปลุกเสกผงพายกุมารมหาพูดนี้ หลวงปู่ทิม ท่านได้ปลุกเสกพายกุมารทั้งหลายให้เป็นกึ่งเทพกึ่งพูด เป็นมหาพูดขวาและซ้าย วิญญาณของพายกุมารไม่ใช่มีอยู่ตนเดียว แต่มีอีกมากมายหลายตนจนประมาณไม่ได้ หลวงปู่ทิมได้อธิษฐานให้กับวิญญาณพายกุมารทุกตนที่ผ่านเข้ามาในบริเวณพิธี หากจะช่วยการบำรุงพุทธศาสนา ก็ให้มาสถิตอยู่รวมกันในผงพายกุมารมหาพูด ที่ท่านได้ปลุกเสกนี้ ให้มีอิทธิฤทธิ์คอยช่วยเหลือคุ้มครองอำนวยพร ผู้ใดได้ครอบครองบูชาพระขุนแผนพายกุมาร นับว่าท่านมีของวิเศษขั้นสูงอยู่ จะส่งผลให้เกิดโภคทรัพย์ ความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง นับว่าเป็นบุญกุศลของผู้นั้นที่ได้เคยร่วมสร้างกันมา หลวงปู่ทิมท่านกล่าวว่า พระของท่านมีเจ้าของอยู่แล้ว ของของใครก็ต้องมาอยู่กับผู้นั้น ผู้ใดไม่ใช่เจ้าของจะต้องมีอันเปลี่ยนมือไป ไม่ช้าก็เร็ว พุทธคุณของขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิม จะเน้นไปทางเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ โภคทรัพย์ แคล้วคลาด ปลอดภัย ปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เหรียญเจริญพรเนื้อทองแดงปี 2517 หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เหรียญเจริญพรเนื้อทองคำสร้างจำนวน 16 เหรียญ หนักเหรียญละ 17.2 กรัม เป็นเหรียญซึ่งลูกศิษย์สร้างไว้ใช้เอง 14 เหรียญ อีก 2 เหรียญมีผู้สั่งจอง เหรียญเจริญพรเนื้อเงิน สร้างทั้งหมด 343 เหรียญ ในจำนวนนี้คำว่าเจริญพรอยู่ด้านล่าง 271 เหรียญ เมื่อปั๊มเหรียญเงินได้ 271 เหรียญ แม่พิมพ์เหรียญเจริญพรล่างก็แตกใช้ปั๊มต่อไม่ได้ จึงถอดพิมพ์ใหม่และย้ายคำว่าเจริญพรไปอยู่ด้านบน เพราะฟอร์มของภาพจะได้สวยขึ้น และได้ปั๊มเหรียญเงินต่อไปจนหมดจำนวนที่ตัดไว้ 72 เหรียญ รวมเป็น 343 เหรียญ ทุกเหรียญได้ต่อโค้ดเลขตั้งแต่ 1 ถึง 343 ไว้ที่ช่องว่างด้านหลังระหว่างณมพทะกับวัดละหารไร่ ส่วนทางฐานสิงห์มุมขวามือได้ต่อโค้ดตัวทอเอาไว้ เหรียญทั้งหมด 343 เหรียญ เหรียญนี้ได้แจกฟรีไปเพียง 3 เหรียญ คือ ถวายหลวงปู่ทิม 1 เหรียญ และศิษย์ใกล้ชิดอีก 2 คนคือ หลวงตาลอด รองเจ้าวาดวัดละหารไร่ และโยมสาย คนละ 1 เหรียญ ที่เหลือ 340 เหรียญ ได้นำออกให้บูชาเหรียญละ 100 บาท เหรียญเจริญพรนวโลหะ สร้างทั้งหมด 1,166 เหรียญ คำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนทุกเหรียญ ตอกหมายเลข 1 ถึง 1,166 เหรียญ ไว้ใกล้ฐานด้านหน้าเหรียญ ระหว่างโต๊ะนั่ง กับคำว่าหลวงปู่ทิม ส่วนโค้ดตัวทอตอกไว้บนสังฆติ เหรียญนวโลหะนี้ปั๊มเป็นเหรียญสุดท้าย เพราะหลวงปู่ทิมท่านสั่งว่าทำให้เสร็จก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน โดยย้ำแล้วย้ำอีก พอถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดินตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ช่างก็หยุดปั๊มและเก็บแม่พิมพ์ทุกตัวพร้อมเศษเหรียญทุกเหรียญขนขึ้นรถเอาไปให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกทันที โดยไม่ได้ตัดขอบเหรียญ เมื่อเสกเสร็จแล้ว จึงเอากลับมาตัดขอบ ปรากฏว่าขอบชำรุดไม่นำออกจำหน่าย 28 เหรียญ นอกนั้นเหรียญที่สมบูรณ์ออกให้บูชาเหรียญละ 50 บาท เหรียญเจริญพรเนื้อชินสร้างทั้งหมด 400 เหรียญ คำว่าเจริญพรอยู่ด้านบนทุกเหรียญ เนื้อชินปั๊มก่อนเหรียญนวโลหะ โดยเมื่อปั๊มเจริญพรเนื้อเงินที่เหลือ 72 เหรียญเสร็จแล้ว จึงปั๊มเนื้อชินต่อ บางเหรียญมีโค้ดตัวทอตอกใต้ฐาน เพราะเดิมตั้งใจจะทำไว้แจกกรรมการ แต่มาเปลี่ยนแปลงภายหลัง เลยนำออกให้บูชาเหรียญละ 50 บาทจนหมด จึงทำให้มีเหรียญกรรมการติดไปด้วย เหรียญเจริญพรทองแดง มีด้วยกันทั้งหมด 15,895 เหรียญ มีทั้งหมด 3 แบบคือ แบบเจริญพรล่าง 9,000 เหรียญ แบบเจริญพรบนมี 2 พิมพ์ได้แก่ พิมพ์ตัวอักษรลึก และพิมพ์ตัวอักษรตื้น เจริญพรบนมีรวมกัน 6,895 เหรียญ ออกให้บูชาเหรียญละ 20 บาท สำหรับเหรียญทองแดงเจริญพรล่าง ส่วนใหญ่จะลมดำเกือบทั้งหมด แต่ที่ไม่ลมดำก็มีอยู่บ้าง ส่วนเจริญพรบนไม่ได้ลมดำ แต่ลมมันปู ต่อโค้ดตัวทอที่สังคติผิดไปประมาณ 400 เหรียญ เพราะตอนกลางคืนแสงไฟไม่สว่างพอ จึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเนื้อนวโลหะ เพราะลมสีมันปู เหรียญเจริญพรบนจึงดูคล้ายกัน เป็นเหตุให้ตอกหมายเลขผิด เพราะคิดว่าเป็นเหรียญเนื้อนวโลหะ ตั้งแต่หมายเลข 1040 ถึง 1110 ผิดไปถึง 70 เหรียญ ดังนั้นเลขชุดนี้มีทั้งเหรียญทองแดงและเหรียญนวโลหะ ส่วนเหรียญสำหรับแจกกรรมการนั้นได้ตอกตัวทอไว้ที่ชายสังคติ และเลข 9 ที่ใต้ฐานมีอยู่เพียง 800 เหรียญเท่านั้น
พระหล่อรูปเหมือนลอยองค์ หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง รุ่นไตรมาส จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2518 ผู้สร้างพระชุดนี้คือ คณะศิษย์หลวงปู่ทิมอิสริโก จำนวนการจัดสร้างเนื้อนวโลหะ 1,895 องค์ ลักษณะเป็นรูปหล่อรูปเหมือนลอยองค์หลวงปู่ทิม ด้านหน้าที่ฐานมีคำว่าหลวงปู่ทิม ด้านหลังมีโค้ดตัวทอตอกไว้ที่ฐาน ปัจจุบันเป็นที่นิยมในวงการพระเครื่อง สนนราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนบาท หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดละหารไร่ เป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออก ท่านเป็นคนถือสันโดษ ถือสมถะ ไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆ ท่านฉันอาหารเพียงวันละมื้อและไม่ฉันเนื้อสัตว์ ท่านสามารถตัดกิเลสออกไปทั้งปวง พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามว่าหลวงปู่ทิม อิสริโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ที่บ้านหัวทุ่งตะบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่า วัดเก๋งจีน ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2449 มีพระครูขาววัดทับมา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ณ พัทธสีมา วัดละหารไร่ ได้รับฉายาว่า อิสริโก เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเฒ่า ศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและบรรพชิต ท่านได้ออกธุดงค์ไปในหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูภาวนาภิรักษ์ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่ทิมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2518 รวมสิริอายุได้ 96 ปี นับพรรษาได้ 69 พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่